Hi ค่ะ my friend ค่ะ around the world ค่ะ KITTYMUCH ค่ะ CEO of MYFAMY08 ค่ะ Hey, this game ROV นะ rank match นะ I'm middle lane ค่ะ Yes, I use Krixi นะคะ but skin <laughs> skin lost อ่ะ skin ดาวน์โหลดไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไร สำหรับ Krixi ของหนูจ๋าใช้ชุดดำนั่นเองนะคะ จืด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 ร่างกาแล็กซี่หรืออะไร ไอ้เขาทำหนูสิ พี่ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย นี่ มาหลบ เราบอกว่ากลับบ้านก่อน เดี๋ยวแจ้งทุกท่านด้วยนะคะ I am KITTYMUCH นะคะ for MYFAMY08 Channel on YouTuber only นะคะ I need a <laughs> born to be YouTuber นะคะ and streamer to game ค่ะ Rookie level นะคะ Roblox and ROV ค่ะ อีชิป Play game นะคะ Read book Go Cafe นะ Go for Thai food อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีหลายงานอดิเรกที่หนูจ๋าชอบ แล้วก็ยังไม่ได้ลองทำนะคะ หนูจ๋าอยากขี่ม้านั่นเองนะ แต่ไม่เป็นไรก็เหมือนว่าหนูจ๋าขี่ม้า หรือว่า take course คุณซันเซ็ตใน Roblox เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ทีมเราก็โหดมากเลย เอาไหมล่ะคะพี่ หนูจ๋าสั่งลุยนะคะ ไปค่ะ สวยค่ะ เอามังกรต่อเลยนะคะ นี่อันนี้ค่ะ ป่าคะ ป่าคะ ป่าไม่มาเอาเหรอคะ นะคะ ให้เป็นหน้าที่เขาแล้วกันนะคะ หนูจะมากันบ้านก่อน เพราะว่าเราเป็น I am middle นั่นเองนะ เนี่ยเงาเงา ไปตีคีปค่ะ ชิป ก็พาคุณซันเซ็ตไปทานโจ๊กมา สำหรับมื้อเช้าเนี่ยมีใครทานหรือยัง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงประมาณ 9 นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ ชิป ก็จะมีแต่เลขมงคลอยู่รอบๆตัวหนูจ๋าทั้งนั้นนะ เพื่อนบอกว่าจับให้แล้วแล้วยังไง สวยมากค่ะ อารัมค่ะ ป้อมล่างยิงกันไปนะคะ น่าจะได้ป้อมไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 3 ตัว มันยังอยู่ในช่วง 3 นาที มันจะมีอะไรที่มันกันสถานะให้ป้อมอยู่นั่นเองนะคะ เราจะถอยกลับมาเลนกลางก่อนดีกว่านะ เพราะว่า สวัสดีนะคะ ป่าเราโดนไป ไม่ใช่คือ นี่ค่ะ ก็คิกซี่จะเล่นได้ประมาณนี้ มีใครตีบูเบอร์อะไรไหม มันต้องถอยก่อนนะคะ เพราะว่าต้องขอเคลียร์คลิปที่เลนตัวเองด้วยนะคะ เพื่อทำเงิน หรือว่าจะได้มีของนั่นเองนะOn my way to gang สิคะ คนเราถ้ามันเชื่อใจกันมันก็คงไปได้กว่านี้ค่ะ ปึ๊บ หนูจ๋าอยากได้บูอะ แต่เดี๋ยวมันยังไม่ใช่จังหวะนะคะ อย่างนี้ได้ค่ะ ต้องขอกลับบ้านก่อนนะคะ ไม่รู้ทูเรนจะมาวิบับใส่หรือเปล่า สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีประเทศไทยค่ะ หนูจ๋าค่ะ KITTYMUCH นะคะ <laughs> เผื่อใครยังไม่ได้รู้จักชื่อหนูจ๋าไง หนูจ๋าก็พยายาม advertising ตัวเอง เหมือนแต่แรกนะคะ เป็นมายังไงก็เป็นแบบนั้นมาเสมอเลยนะคะ ไม่เชื่อท่านก็ย้อนไปดูนะคะ มีมากกว่า 1,100 วิดีโอแล้วนั่นเอง ชืบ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 เอาไหมล่ะคะจื้อนาตายาเป็นเมนของหนูจ๋ามานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าต้องเข้าอย่างไรนั่นเองนะ หนูจ๋าจะทำได้แค่ middle จะเป็นเลนที่หนูจ๋าถนัดนะคะ หรือว่าความเป็น center ของหนูจ๋าค่อนข้างจะมีอยู่ในตัวนั่นเองนะ นี่นี่นี่ดู จะเอาให้เขาตายก็เอาได้นะคะ <laughs> นั่นไงเพื่อนเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เล่นก็ไม่ชอบเอามาโชว์เนื่องจากห่วง skin ชุดดำนั่นเองนะคะ นี่ถอยก่อนก็ได้ค่ะ แจ้งเกิดกันไปนะคะ เมื่อกี้ไม่น่าแตกนะ แบบว่าเป็นห่วงเพื่อนนั่นน่ะนะคะ ก็ นะคะ อยู่กับ KITTYMUCH นะในวันแบบนี้นะ ก็เป็นวันหยุดหรือวันลาพักร้อนหรือว่าใดๆหรือว่าใครกำลังเครียด พี่ที่แบงค์เป็นไงบ้างคะฮัลโหล หนูจ๋าเองนะคะ น้องคนนี้คนเดิมเลยนะ ชื่อชวับชวับนี่นะนี่นะนี่นี่นะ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  จ้าจ้าจ้าหนูจ๋าโดนปะเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกด้วยนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็พาให้หนูจ๋า victory ด้วยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ มีฟลอเรนติโนนะ ที่เปิดลำโพงฟังอยู่ค่ะ I am KITTYMUCH ค่ะ CEO of MYFAMY08 นะคะ Channel อยู่บน YouTube นะคะ โอเค แนะนำตัวเท่านี้เด้อ ไป ขอ ไม่รับรู้แล้วกันนะคะ ชึบ ไปไปไป ตรงนี้ก็ขอคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะคะ เข้ามาสู่ MYFAMY08 นะ เราไม่ได้รับ Subscribe มั่วนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ เป็นพื้นที่ของความศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเลยนะคะ <laughs> ชิวๆ เหมือนเพื่อนอบนกันนะคะ On my way to gang ค่ะ นี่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 เราเจอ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  เอ๊ะ ต้องถอยก่อนนะคะ ฟอเรนกำลังจะมาช่วยหรือเปล่า เราเลือดน้อยเอาไงดี กลับก่อนนะคะ <laughs> คิกซี่ไม่ค่อยมั่นใจเท่านาตาย่านะ นาตาย่าเลือดแค่นี้หนูจักก็บวกนะ แต่คิกซี่หนูจะไม่ค่อยถนัดนั่นเองอะ กลับมาก่อน ชึบ ก็แค่กลับมาตั้งหลักค่ะ แล้วก็พุ่งตัวไปใหม่นะคะ ด้วย speed ที่แรงกว่าเดิมนะ ก็หนูจะเป็นคนที่มีพลังนะคะ หลายๆวิดีโอที่มันต้องใช้พลังก็คือต้องใช้พลังค่ะ เพราะว่าเรื่องที่มันต้องยอมไม่ได้มันคือยอมไม่ได้นะคะ เพราะยอมมามากมายแล้วนั่นเองนะคะ หลายๆคนจะบอกว่าหนูจะดุใช่ หนูจะดุนะคะ เพราะว่าจะ อยู่ใน คุณอากับ คุณป้าก็จะแบบว่ามี corporation หรือคุณอาก็เคยเป็นตำรวจมาอย่างเงี้ย บ้านของจ๋าก็จะค่อนข้างที่จะชอบเรียนตั้งแต่เด็กเลยนั่นเองนะคะ ทุกวันนี้ที่แบบว่าเก่งขนาดนี้ก็เพราะอาโพนนะคะ ก็หนูจะรักมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยที่แบบเป็นห่วงเป็นใยแม่ของหนูจ๋า แล้วก็ตอนนั้นก็ได้นะโพนเนี่ยค่ะ ที่ take care หนูจ๋ามานะ หมายความว่าในเรื่องของหนังสือใดๆนะ ก็จะได้มาจากคุณอาค่ะ <laughs> แจ้งเกิดกันไปเลยนะ คิตตี้มัสเองนะ ใครเกลียดก็แยกเลนไปนะคะ บอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูก๊อตหน่อยค่ะ ไม่ได้ใครจะมาแย่งก๊อตเราไม่ได้นะคะ เอามาค่ะชึบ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  ชึบชึบชึบ เนี่ยเราต้องการไว้นะคะ ไม่ให้ใครนะคะก๊อตจะเอาเองมาดิจืด กันคีบกลางค่ะ ถอยมาถอยมา เฮ้ยหนูจ๋า ด้านนี้ค่ะ เขาบอกว่าไปเช็ค dark หรือ God หน่อยนะคะ ไปให้นี่ backup กำลังเข้าไปรวมนะคะ หนูขอ God ได้ไหมคะ นี่ เราได้ God มาเรียบร้อย ชืบ ชืบ ส่งผีเสื้อไปกระแทกหน้าหนึ่งที่ปาบ <laughs> เหมือนว่าบ้านเราก็จะได้ด้วยนะคะน่ะได้หมดเลยแล้วอย่างนั่นเองนะคะ ชีบชับชับ ชิบชิบจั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 บ มา <laughs> ก็12นาทีค่ะ556ค่ะ <laughs> สำหรับสกอร์ของ KITTYMUCH นะคะ แล้วสกอร์เพื่อนๆในทีมคนอื่นนี่ฟอร์เรนน่าจะโดดเด่นที่สุดนะคะทำมาด้วย412ค่ะ ดูฝั่งนู้นสิคะฝั่งนู้นทูเลนนะเป็นป่าแล้วเขายังเก่งกว่าหนูจ๋าอีกนะแต่ในนาตาย่านี่หนูจ๋าเก่งกว่านะคะดูจากเงินค่ะเงินหนูจ๋านำนะคะแล้วเมดฝั่งนู้นเนี่ย 5,000 นะคะ ทุกคนก็จะรู้จักนาตาย่านะเพราะเป็นตัวเมนหลักของหนูจ๋านะคะก็จะอยู่เนี่ยเท่ากันนะคะอย่างนี้เลยเขาก็จะเทียบแบบ ให้ดูเลยนะคะ ว่าการเงินเราเป็นอย่างไรนะตอนนี้การเงินเรานำนะคะ พุ่งทะลุมาเลย หนูจ๋าขอเป็นคนมีเงินทองบ้างนะคะให้คนอื่นไปก็ขอให้ได้รับอย่างมหาศาลกลับมาค่ะ ตามที่เรียกร้องไปนะคะ ชึบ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  ได้มาแล้วนะคะโฮลี่ด้วย ก็เอาตัวเข้าไปอย่างนั้นเลยนะคะ ฟอเรนสู้ๆเขานะคะ เก็บได้ปะคะ ได้นะ น่าจะได้นะ <laughs> สนุกสนุกค่ะ 13 นาทีครึ่งทำไป 568 ค่ะ เลข 8 เป็นเลขที่หนูจ๋าชอบมากเลยนี่นะคะ อยากจะถูกยิ่งกว่ารางวัลใหญ่หรือว่ายิ่งกว่าลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะคะ เกิดมาก็เนี่ยค่ะ รอรางวัลใหญ่ในชีวิตเลย ขอให้สมหวังสมพรด้วยสำหรับพรณพันธ์คำมานะคะ ทักทายแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ <laughs> แฟนคลับที่เป็นของ KITTYMUCH กับ The Sunset Zero X จริงๆนะคะ ถ้าคุณไม่จริงใจไอดูออกนะคะ <laughs> เอ๊ยังไม่อยากเปิดสมุดเดนโนนะ เดี๋ยวรอก่อน <laughs> เอ๊ก็พูดกันไป พูดเล่นพูดจริงอะพูดเล่นพูดจริงอะคิดเองนะ โอเค สวยค่ะ ไปเลย ลุยนะคะ จบได้แหละ โอ้ย victory ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ